นี่ครับเราจะคุมแล้วก็มาเปิดนะครับนี่ครับดูครับ นี่ครับลูกจะค่อนข้างใหญ่แล้วออกมาสวยนะ จะไม่มีเม็ดลายนะครับกลมก็จะเท่ากันหมดเลยนะ อันนี้ต้นปีที่2นะครับ
ใช่
ไม่ใช่ปีที่3นะครับ <coughs> ตอนนี้ดู
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ๋อแต่เราไม่ใช้ฟอยล์ฮะหรือว่าใช้ด้วย
ใช้ด้วยครับ
พลาสติกนี่คือคุมกันอะไรครับ
พลาสติกนี่ก็คือ มันจะ ลูกมันใหญ่เร็ว
อ๋อเวลาคุมแล้วลูกมันจะโตเร็ว
ลูกมันโตเร็ว
เพราะว่าอะไรครับถึงโตเร็วอ่ะมันไม่
มันจะล้อม ข้างในนี่ไม่มีความเย็นเลยนะร้อนเลยนะ
อ๋อมัน
ยิ่งแดดออกมันก็ยิ่งร้อนกว่า
อ๋อถ้าเกิดให้มันเหมือนกับว่าให้มันอุ่นขึ้นเหรอ
ใช่
อ๋อถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นมันก็จะทำให้ลูกมันโตเร็วขึ้นใหญ่เร็วขึ้น
ใช่
โอ้โหนี่เพิ่งรู้นะเทคนิคนี้
สีก็สวยด้วย
นี่ครับลูกที่เราไซส์นี้นะ
ใช่ครับ
ประมาณจะ3 เดือนพอดีนะวันที่7 เดือนน่าจะ3 เดือนพอดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็คุม ตะข่ายก่อนเหมือนเดิมแล้วเราก็เอาถุงพลาสติก คลุมอีกทีนึงนะครับเพื่อให้ลูกมันใหญ่ ให้มันอบขึ้นใช่ไหมให้มีความร้อนขึ้นนิดนึง
ใช่ อินทผลัมมาดอมแดดวันละ6 ชั่วโมงเต็มๆ ถึงจะดี
แต่เราก็ต้องแกะบางครั้งใช่ไหม
ใช่เราต้องแก่บางครั้ง
อ๋อให้มันโดนแดดด้วย
เดือนละครั้งเดียวพอ
เดือนละ1 ครั้งนะถ้าเกิดเราถุงคลุมแล้วนะนี่ จะทำให้ลูกสวยแล้วก็ผลใหญ่เร็วครับนี่เป็นเทคนิคนะ เอาไปใช้กันได้นะครับนี่ ถุงพลาสติกจะประหยัดต้นทุนนะถ้าเป็นถุงฟอยล์มันจะแพงนะใบละ12 บาทนะโหถ้ามีพันช่อดิ
2 บาทซื้อมา 4,000 ใบ
เนอะ พอคุมตอนนั้นที่เราคุมไปนะประมาณ2 เดือนนะเดือนครึ่งเนอะ2 เดือนเนอะ
ไม่พวกนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับขุงไว้
รอ
ใช่ยังไม่ถึงเดือนเพิ่งจะขุงแค่ประมาณ15 วันเอง
อ๋อนี่15 วันเราคุมแล้วโหแต่ออกมาสวยมากเลยดูดิ
ใช่ สวยเลยสีมาแล้ว
เนอะ ถ้าเราไม่แต่งนี่เราก็ไม่สวยเนอะแล้วเราก็ไม่คุมนี่ก็จะไม่สวยนะ
ต้องแต่งอย่างนี้
ดูครับดูการแต่ง
แต่งอย่างนี้มันก็สวย
ครับนี่เห็นไหมรูปมันจะไซส์เดียวกันเลยเห็นปะ
ใช่ครับสายเดียวกันหมดเลยครับ
ครับ
ไม่มีลูกเล็กลูกใหญ่ไม่มีเลยสายเดียวกันหมดเลย
พวงนี้เล็กๆเนี่ยนะ
ใช่
ถ้าโตถึง
นี่ตอนนี้ก็ประมาณ3 โลแล้วนะ
แปลว่ามันหนักตันเนอะ
ใช่ครับ
โหช่อแค่นี้เกือบ5 โลนะ โอ้ยถ้าต้นนี้ กี่ช่อเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 ช่อครับ
7 ช่อถ้าเกิดช่อละ5 โลเอา5 โลพอต้นนี้ก็35 โลแล้ว
ใช่
มันหนักต้น ไม่กี่ปีต้นนี้2 ปีกว่าฮะ
2 ปีครับนี่ปีที่2ครับเข้าปีที่2
ปีที่2ก็ออกแล้วครับ
ปีที่หวานดี
มันคล้ายๆบาฮีใช่ไหม
ไม่แม้ KL อันนี้ถ้าลูกเหลือมันจะติดฝานิดๆไม่เยอะ
อ๋อเควันจะ
พอสุกแล้วก็หวานเลยทีนี้
อ๋อเควันมันติดฝาดพอสุกเต็มที่แล้วมันจะหวานเลย
หวานกว่าใบ ใช่
แต่บาฮีรสชาติคล้ายๆกันใช่ไหม
บางทีนี่รสชาติมันก็พอเลียนแล้วกินได้เลยครับหวานเลย
อ๋อถ้าเป็นบาฮีนี่คือเหลืองแล้วหวานแล้วกินเลย
กินได้เลย
ต่างกับ KL ต้องคือต้องให้สุกเต็มที่
ต้องสุกเต็มที่
อ๋อครับ แต่ต้นนี้จะออกดอกช้าเนอะเพิ่งจะออก
ออกดอกช้ามีแค่2 พวง ปีที่แล้วไม่มีครับมีแค่เพิ่งจะมีมันมีปีนี้
ปีนี้ปีแรกนะที่ออกนะ
ปีแรกครับออก
อ๋อ KL กับ KL1 กับบาฮีจะต่างกันตรงนี้นะ
ใช่
เรามาดูวิธีการใช้ถุงคลุมนะครับ อันนี้ใช้แทนฟอยล์ได้นะประหยัดต้นทุนนะนี่ ดูครับลูกที่จะก่อนที่จะคลุมนี่ลูกจะใหญ่มากนะ
ใหญ่จริงๆเลย
นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเราก็ต้องแต่งก่อนอีกทีใช่ไหม
แต้มก็ที
แต่งก่อนอีกทีหนึ่งนะก่อนที่จะใช้ถุงคลุม วิธีแต่งก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ถ้าลูกติดกัน
ลูกติดอย่างนี้
ถ้าลูกเล็กเกินใช่ไหมแตกไซส์ก็ต้องเอาออกแล้ว
ใช่
เหลือแต่ลูกดีๆไว้นะครับสวยๆไว้นะนี่ แต่เราถุงคลุมเอาถุงถุงเนี่ยถุงคลุมเนี่ยประมาณเดือนนึงแล้วก็ถอยทีนะแกะรอบนึง
ใช่
เดี๋ยวดูวิธีการใช้ถุงคลุมกันนะครับ
ไอ้งอมันยาวอ่อน
แล้วก็ถุงสวมเข้าไปเลยนี่ ถุงพลาสติกใสหน่อยก็ได้ใช่ไหมหรือว่าประมาณนี้เป็นขุ่นนิดนึงนะเอาขาวๆนิดนึง
ใช่ แต่ถุงฉายเกินไปก็ไม่ดี
อ๋อต้องให้ออก
ใช่
ขาวนิดนึงอย่าให้ใสเกิน
ครับ
แล้วก็ผูกปลายเหมือนเดิมนี่ ปลายด้านบนนี่ แต่งให้เรียบร้อย
ก็เราปล่อยไว้ข้างล่างอย่างเดียวเลยครับเวลานั้นรุ่นร่วงก็แกะนี่ได้แล้วก็ลงมาข้างล่างเลย
ก็คือตรงปลายนี่ปล่อยให้มันพอไม่ต้องคุมชิดมาก
ใช่ ไม่ต้องคุมมิครับไม่ต้องคุมมิไม่ได้
ให้มีอากาศเข้าด้วยใช่ครับ
ใช่ มีอากาศเข้าด้วย
ก็แต่งปลายไว้นี่ พอเดือนนึงแล้วแกะรอบนึง
ใช่
แล้วก็เปิดให้มันโดนแดดใช่ไหมพอเดือนนึงแล้วก็เปิดให้เดินแดดเดินแดดทั้งวันใช่ไหมหรือว่า
ใช่เดือนหนึ่งเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดียวมันก็เปิดไว้อย่างนี้ได้เลยครับ
อ๋อคือเอาดันขึ้นเข้าไปเลย
ใช่ดังขึ้นเข้าไปเลย
เดือนละครั้งนะครับ
เพราะมันจะดอนแดนเนี่ย
นี่ครับจะทำให้ลูกสวยใช่ไหมลูกสวยแล้วก็ สีสวยนะ ลูกก็จะไม่เป็นลาย แล้วทำให้ลูกใหญ่ด้วย
ทำให้ลูกใหญ่
อันนี้คือเคล็ดลับนะครับผม
หลังบ้านมีพวนเบลเลอร์เลย
ได้พูเดียวปีนี้ได้กี่ช่อนะ
ปีนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัดทิ้งไปช่อหนึ่ง13 ช่อ
อ๋อได้13ช่อดูโอ้โห
ดูใหญ่
นี่ใหญ่นะครับนี่
ใช่นี่สีมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูวิธีดูสีนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะนี่ปีที่2นะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่ช่อนี้ไม่ 5-6 โลเหรอเนอะ
ตอนนี้ก็ประมาณ5
ใหญ่เนี่ย
โลได้
เนอะถ้าเต็มที่เนี่ยนะ
ถ้าเต็มที่ก็ประมาณ6 โล
6 โลได้ก็ได้เพราะมันใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โหสวยมาก ดู ไอ้นี่ต้นปีที่2นะครับ
ใช่
ไม่ใช่ปีที่3นะครับ <coughs> ตอนนี้ดู
ตัวใหญ่จริงๆ
เรียบร้อยครับผมใช้ได้เลยครับต้นนี้ เรามาดูต้นที่ใช้ฟอยล์ห่อนะครับ จะเหมือนกับต้นที่ใช้ถุงพลาสติกคลุมหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูสัก นี่ แต่ฟอยล์มันจะมีราคาต้นทุนนะ นี่ครับ นี่ ลูกก็จะใหญ่นะนี่ ลูกออกมาก็จะผิวสวยนะคมไม่มีลายนะครับ มันจะทำให้อบความร้อนนิดนึงแล้วผลออกมาก็จะใหญ่ขึ้นนะแล้วลูกก็จะสวยขึ้นนะครับ เวลาห่อก็เหมือนกันนะครับแค่คลุมลูกไว้นะแล้วตรงปลายก็ ตัดออกนะนี่ให้มีอากาศเข้าได้นะ แต่ฟอยล์มันจะมีต้นทุนนะครับตอนนี้มันอยู่ที่แผ่นหนึ่งเกือบ12 บาทนะแต่ถุงพลาสติกนี่ถ้ามีฟรีก็ไม่ต้องใช้ไงไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่เราใช้ฟอยล์ห่อแล้วนะเมื่อลูกใหญ่ได้ ขนาดนะ2 เดือนกว่านะหรือว่าเม็ดใหญ่มากนะเราก็เริ่มใช้ฟอยล์ห่อได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าไซส์ขนาดไหนนะเริ่มห่อกันแล้วนะ นี่ครับเราจะคลุมแล้วก็มาเปิดนะครับนี่ครับดูครับ นี่ครับลูกจะค่อนข้างใหญ่แล้วออกมาสวยนะ จะไม่มีเม็ดลายนะครับกลมก็จะเท่ากันหมดเลยนะนี่ครับคลุมไว้นะครับเวลาได้2 เดือนกว่า3 เดือนนะก็เริ่มคลุมได้แล้วนะถ้าเม็ดเริ่มใหญ่นะครับ จะทำให้เม็ดออกมาสวยนะเม็ดอินทผลัมออกมาสวยแล้วก็ลูกโตเร็วครับ เพราะเวลาอบแล้วมันจะร้อนนิดนึงนะอบอุณหภูมิเดือนหนึ่งก็เปิดทีนึงนะครับเปิดให้โดนแดดทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะ เราค่อยปิดไว้คลุมไว้เหมือนเดิมนะนี่ครับเวลาคลุมไว้แล้วคลุมแค่นี้เอง คลุมไว้ไม่ให้มันโดนแดดครับนี่ คลุมไว้เปิดอ้าไว้นะครับง่ายๆครับ จะใช้ถุงพลาสติกออกขุ่นๆหน่อยก็ได้หรือว่าใช้ฟอยล์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดฟอยล์มันจะมีราคาต้นทุนนิดนึง แล้วลูกออกมานี่จะสวยแน่นอนครับแล้วก็จะได้ราคาด้วยเวลาขายนะครับลูกอินทผลัม